กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะอ่ะมากันที่เบรกนี้ของรายการของเราเบรกที่3นะคะชาวเน็ตยังคงจับตามองอย่างต่อเนื่องนะคะหลังจากที่นะคะเขาเรียกว่าเป็นดาว TikTok ดาวเขาเรียกว่าบูดังไปจ้างเขาทีนึงเนี่ยหลายหลายหลายล้านนะคะขายได้ไม่ได้อยู่ที่ลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กอบโกยกันไปเยอะเลยนะคะนั่นก็คือน้องแน็คชาลีนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็จะมีน้องกามินเนาะ ที่แบบว่าโอ้มาร่วมกันโกยเงินโกยทองนะคะสร้างรายได้นะคะเขาเรียกว่าเป็นกอบเป็นกำเป็นเด็กที่เก่งด้วยนะคุณผู้ชมนะคะได้ออกเขาบอกว่าได้ออกมาเป่าประกาศแล้วว่าตัวเองได้แยกทางกันกับกามินซึ่งตอนนี้นะคะเหล่าบรรดาแฟนคลับก็ต่างเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามนะคะล่าสุดนะคะหลังสถานการณ์หัวใจของหนุ่มแน็คชาลีกลับมาโสดอีกครั้งเหล่า FC ก็ต้องมองหานายหญิงคนใหม่นะคะโอ้โหมันเร็วเกินไปไหมลูกนะคะที่จะมารอจิ้นนะคะกับพระเอกหนุ่มคนนี้นะคะซึ่งนะคะเขาบอกว่าตัวเก่งอันดับหนึ่งนั่นก็คือนะคะขุยอันเหรอ ขุยอันเหรอโอ้คนนี้สวยใช่ไหม สวยเนาะ TikToker สาวชาวจีนนะคะซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีคนเชียร์ให้แน็คชาลีเข้าไปจอยไปไลฟ์นะคะกับขุยอันมาแล้วนะคะโดยนะคะเหล่าบรรดา FC ก็แหกกันไปคอมเมนต์นะคะว่าขุยอันโสดน่ารักนะคะเป็นสาวจีนคนสวยนะคะแล้วก็ตกใจถึงกับความสวยและความน่ารักของน้องแต่เขาว่าสวยจริงเนาะว่าสวยจริงเนาะ เพราะเขาสวยคนละแบบกับกามินกามินมันสวยสะกดไงแต่ขุยอันนี่มันสวยน่ารักเนาะ แล้วเต้นเก่งด้วยนะดูสินะคะมีท่าตำน้ำพริกด้วยนะคะ เอาละสินะคะแรงจิ้นแรงฟินเวอร์นะคะขนาดนี้เนี่ยนะคะสรุปแล้วเนี่ยจะ move on จากสาวเกาหลีได้หรือมั่วชัวร์หรือไม่ก็ต้องมาติดตามนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ดูเหมือนว่าน้องขุยอันนี่แกใช้ฟิลเตอร์เยอะไปไหมอะ แกใช้เยอะไปไหมอะ หนูลองไม่ใช้สักนิดหนึ่งได้ไหมลูกแม่จะได้เห็นหน้าจริงๆว่าหน้าจริงๆหนูน่ารักไหมเหมือนตอนนี้ไหม เพราะว่าดูจากนี้แล้วเหมือนน้องจะใช้ฟิลเตอร์เยอะไปหมดเลยอะฟิลเตอร์ซ้อนฟิลเตอร์นะล่ะ <laughs> ใช่ไหมครับกู ถ้าเกิดกูไม่รู้กูนึกว่าเป็น AI นะเนี่ย เหมือน AI นะลัน ส่วนแน็คชาลีเห็นไหมเขาไม่ได้ใช้เห็นไหมเขาไม่ได้ใช้เห็นไหม อันนี้เขาก็ไม่ได้ใช้เขาก็หล่อธรรมชาติเห็นไหมแต่นั้นใช้ฟิลเตอร์เยอะไปอะนะคะใช้แน่นไปอะลูกนะคะ อ่ะ มากันต่อเนาะ ศาลอุทธรณ์สั่งจำคุกอาบีนะคะอดีตผู้จัดการจักรจันทร์9 เดือนนะคุณผู้ชมคดีนี้นานมากนะคะซึ่งก็เคยมีพี่หนุ่มกรรชัยก็เคยโทรมาถามพี่เต๋าว่ามันมีชื่อพี่เต๋ามาเกี่ยวข้องด้วยพี่เต๋าบอกไม่รู้เรื่องแล้วอาบีคือใครยังไม่เคยเจอตัวจริงเลยนะคุณผู้ชมนะคะ ในยุคนั้นนะคะตอนนั้นนานมากแล้วนะคะล่าสุดนะคะสืบเนื่องจากกรณีที่นางเอกชื่อดังจักรจันทร์อคัมศิรินะคะแล้วก็สามีน้องเคนะคะวัฒนาพร้อมด้วยทนายความนิด้านะคะเขาบอกว่านะคะได้ทำการแจ้งความดำเนินคดีกับอดีตผู้จัดการส่วนตัวอาบีและก็นักแสดงสาวนกอุศนีร่วมกันนะคุณผู้ชมนะคะในยุคนั้นจำได้ใช่ไหมมันโด่งดังมากเลยนะคุณผู้ชมนะคะสำหรับที่เขาบอกว่าเป็นโลกสองใบใช่ไหม แล้วมีกูเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยกูไม่รู้เรื่องนะคะอาบีเป็นใครกูยังไม่รู้จักเลยนะคะถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องถึง 3-5 คนในฐานะความผิดหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาซึ่งได้เรียกค่าเสียหายไปจำนวนเงินเบาๆนะคุณผู้ชมขา10 ล้านบาทขาดตัวจากกรณีที่อีกฝ่ายได้กระทำการปล่อยข่าวว่าสามีของจักรจันทร์เนี่ยมีโลกใบที่2และได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดซึ่งก็ได้สู้คดีกันมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวนะคะล่าสุดวันนี้นะคะทางด้านทนายนิด้านะคะได้โพสต์ภาพนะคะเช็คอินที่ศาลแขวงดอนเมืองนะคะพร้อมกับนะคะข้อความอัปเดตคดีดังกล่าวว่าวันนี้ศาลอุทธรณ์ก็คือสู้มาแล้ว2ศาลนะคุณผู้ชมขานะคะเหลือแต่ศาลฎีกานะคะมีคำสั่งพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นนะคะลงโทษจำคุกอาบีอดีตผู้จัดการส่วนตัวนะคะ เป็นอดีตผู้จัดการของจักรจันทร์อคัมศิรินะคะโดยจากกรณีที่ มีการใส่ความคุณเควัฒนาสามีของคุณจักรจันทร์ว่ามีโลก2ใบนะคะและก็กล่าวหาว่าเป็นมาเฟียนะคะ เขาบอกข้องเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็ต่างๆนานาซึ่งทุกอย่างเนี่ยไม่เป็นความจริงคดีนี้ศาลพิพากษาลงโทษจำคุก18 เดือนนะคะแต่จำเลยรับสารภาพลดโทษเหลือกึ่งหนึ่งเพียง9 เดือนนะคะให้รอลงอาญานะคะคุณผู้ชมขานะคะก็จบสิ้นกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคดีนี้แต่เราก็ไม่รู้ว่า อาบี จะฎีกาหรือเปล่าเนาะเราก็ไม่รู้ว่าต้องอยู่ที่ตัว อาบี นะคะแต่ส่วน อาบี เป็นใครพี่เต๋าก็จำไม่ได้ว่าเป็นใครจริงๆนะคะเพราะสมัยนั้นเขามาอ้างชื่อดิฉันด้วยว่าเขาจะส่งข้อมูลให้ดิฉันดิฉันก็งงอาบีเป็นใครกูจะไม่เคยเจอเลยนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมขานะคะช่วงหน้านะคะเจนนี่เทียนโพสุวรรณอ้ำอภิชาติใช่ไหมชุมนานนท์จะย้ายมาช่อง7ตื่นเต้นไหม ไม่ตื่นเต้นแล้วนะลันเพราะตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไป360 องศาแล้วคนไม่ได้ดูทีวีแล้วอะจะเป็นยังไงติดตามช่วงนี้พักสักครู่ค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ